สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบครับผมเครื่องแยกเหรียญอัตโนมัติ สี่ ชนิดพร้อมนับจำนวนเหรียญที่แยกได้ชนิดแบบวงกลมนะฮะควบคุมด้วย Arduino Uno นะครับผมสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno ครับ ATmega สามสองแปด พี นะครับเป็นตัวประมวลผลแล้วครับทำการ interface กับตัวหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสอง นะครับเพื่อแสดงผลการทำงานของตัวเครื่องครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนเหรียญนะครับที่ไหลลงมาครับซึ่งตัวเครื่องนะฮะแยกเหรียญตัวนี้นะครับก็จะอาศัยหลักการโดยใช้จานหมุนแบบวงกลมนะครับซึ่งในบนตัวจานตัวนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของตัวร่องเพื่อให้ตัวจำนวนเหรียญชนิดต่างๆนะครับไหลลงไปข้างในนะครับซึ่งตัวร่องตัวนี้เราก็จะทำพิเศษขึ้นมาเพื่อให้ตัวเหรียญนั้นสามารถอยู่ได้เพียงแค่เหรียญเดียวนะครับไม่นะครับจะไม่ทำให้ตัวเหรียญนั้นอยู่ซ้อนกันอย่างเช่นเหรียญขนาดเล็กหนึ่งบาทสองบาทเนี่ยนะครับมันจะไม่ซ้อนกันเพราะว่าเราจะทำการ เจียนะครับในส่วนของตัว ปากของตัวนะครับร่องที่จะทำการฟีดเหรียญนั่นเองในขณะที่เหรียญนะเคลื่อนที่ไปโดยเราจะใช้ในส่วนของตัว ดี ซี Gear Motor นะครับซึ่งตัว ดี ซี Gear Motor นี้ตัวนี้นะครับก็มีรอบหมุนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม ครับซึ่งเราสามารถจะทำการปรับค่าความเร็วผ่านทาง volume นะที่อยู่ทางด้านหน้าเครื่องครับเพื่อปรับนะครับจำนวนรอบให้เหมาะสมต่อการคัดแยกนั่นเองครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราใส่เหรียญเข้าไปเหรียญจำนวนมากหรือว่าจำนวนน้อยเนี่ยจะทำให้น้ำหนักที่กดลงไปในตัวจานหมุนเนี่ยแตกต่างกันนะฮะเราจึงต้องสามารถที่จะทำการปรับนะครับความเร็วของตัวมอเตอร์เพื่อให้เหมาะสมให้ตัวเหรียญนั้นไหลลงไปในแต่ละช่องได้นั่นเองซึ่งตัวช่องของเรานะครับก็จะถูกนะครับทำไว้ด้านบนนะฮะของตัวนะครับเหรียญคัดแยกของเราซึ่งก็จะเป็นแผ่นเพจที่ติดอยู่ด้านบนของตัวเครื่องนั่นเองครับซึ่งจำนวนช่องนั้นก็จะมีนะตั้งแต่หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทและสิบบาทเรียงลงไปครับในขณะที่เหรียญกำลังหมุนนะครับตามช่องอยู่ตรงนี้ก็จะไปโดนตัวช่องถ้าเกิดช่องตัวไหนมีขนาดเท่ากับจำนวนเหรียญขนาดเหรียญของชนิดนั้นครับตัวเหรียญก็จะนะครับทำการตกลงไปในท่อครับซึ่งภายในท่อนะครับเราก็จะมีในส่วนของตัว อินฟราเรดเซนเซอร์นะครับซึ่งนะครับเราก็จะมีในส่วนของตัวท่อเพื่อทำหน้าที่ในการลำเลียงเหรียญออกมานั่นเองครับชนิดของเหรียญในแต่ละชนิดก็จะค่อยๆทยอยไหลลงผ่านท่อในขณะที่ตัวเหรียญผ่านท่อนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเซนเซอร์อินฟราเรดนะครับซึ่งก็จะเป็นเซนเซอร์อินฟราเรดที่สามารถที่จะส่งแสงอินฟราเรดและสะท้อนกลับไปยังตัวรับได้นั่นเองนะครับเมื่อเหรียญไหลผ่านครับก็จะสะท้อนกับรังสีอินฟราเรดที่ถูกปล่อยออกมาจากตัวเซนเซอร์และสะท้อนกลับไปยังตัวรับนะครับก็จะทำการส่งข้อมูลสัญญาณไปยังตัวบอร์ด Arduino Uno ซึ่งตัวบอร์ด Arduino Uno นะครับก็จะอยู่ภายในกล่องตัวนี้นะครับซึ่งเราได้ทำการต่อเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เหรียญเนี่ยมันไหลลงแล้วไปโดนบอร์ดซึ่งอาจจะทำให้เกิดการลัดวงจรและผลการนับนั้นนะครับผิดพลาดได้นั่นเองครับฉะนั้นเราจึงต้องทำการนะครับกั้นห้องเอาไว้เพื่อให้ตัวบอร์ด control ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Arduino Uno นะครับภายในตรงนี้อยู่ภายในกล่องตรงนี้ฉะนั้นเวลาเหรียญไหลลงมามันก็จะอยู่นะครับในส่วนของตัวช่องคัดแยกที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นั่นเองครับซึ่งนะครับตัวท่อคัดแยกก็จะมีเท่ากับชนิดของเหรียญที่เราต้องการแยกนั่นก็คือนะครับหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทเรียงกันไปเลยซึ่งในแต่ละช่องก็จะมีเซ็นเซอร์อินฟราเรดเอาไว้สำหรับในการตรวจจับการไหลของเหรียญนะเมื่อเหรียญไหลผ่านนะครับก็จะทำให้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ส่งสัญญาณไปยังตัว Arduino Uno เพื่อทำหน้าที่ในการนับชนิดของเหรียญนะครับที่ไหลผ่านในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ได้นั่นเองครับในขณะที่นะครับตัว เหรียญนั้นไหลผ่านนะครับ ก็จะทำให้เกิดการนับและแสดงผลผ่านทางหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสอง ที่อยู่ทางด้านหน้าตัวเครื่องนั่นเองครับ ซึ่งสังเกตว่าเครื่องตัวนี้นะครับก็จะมีโถใส่เหรียญที่อยู่ด้านบนนะมีขนาดใหญ่ครับ เราจึงสามารถที่จะนะครับทำการคัดแยกเหรียญได้นะครับจำนวนมากพอสมควรนั่นเองครับ แต่ไม่ควรเยอะเกินไปนะ ถ้าเกิดเยอะเกินไปก็จะทำให้มอเตอร์นั้นทำงานหนักได้นั่นเอง ฉะนั้นเราจึงต้องทำการค่อยๆทยอยใส่นะเพื่อให้ตัวเหรียญนั้น กองอยู่บนนะครับริมนะครับในส่วนของตัวด้านล่างของตัวถังแยกเหรียญด้านล่างนั่นเองนั่นนะครับ และสำหรับส่วนของตัว power supply ครับ เราก็จะใช้ในส่วนของตัว อะแดปเตอร์นะฮะขนาด สิบสอง โวลต์ครับนะครับ กระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์นะครับ เนื่องจากว่าในขณะที่ตัวมอเตอร์มันทำงานและมันหมุนอยู่เนี่ยมันจะกินกระแสค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเหรียญเนี่ยมันมีน้ำหนักถ่ายเทลงมาที่ตัวแกนของมอเตอร์นั่นเองครับ ฉะนั้นเราจึงต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ แจ็คอะแดปเตอร์ขนาด สองจุดห้า มิลลิเมตรครับ เสียบเข้ากับด้านข้างของตัวเครื่องได้เลยนะครับ โดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบห้ามสลับกันเด็ดขาด แนะนำให้ใช้ไม่เกิน สิบสอง โวลต์ แต่ว่าไม่ต่ำกว่า เก้า โวลต์ กระแสนะครับไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์นะครับ เพื่อประสิทธิภาพการทำงานที่ดีที่สุดของตัวโปรเจกต์นั่นเองครับ ครับเมื่อพร้อมสำหรับการทดสอบแล้วนะครับ ในที่นี้ก็จะทำการเตรียมอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ ห้า แอมป์เอาไว้นะครับ ก็เสียบจากอะแดปเตอร์ที่ด้านข้างของตัวเครื่องไว้ได้เลย นี่เราก็พร้อมที่จะทำการเสียบปลั๊กและทำการเปิดแหล่งจ่ายไฟนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องนั้นเริ่มทำงานครับ เมื่อตัวเครื่องเริ่มทำงานครับ เราก็จะเห็นหน้าจอ แอล ซี ดี ของเรานะครับ ขึ้นมานะครับ ขนาด สอง บรรทัดครับ วงเล็บ หนึ่ง ตรงนี้หมายความว่าชนิดของเหรียญ หนึ่ง บาทนะครับ ตามด้วย สอง บาท ห้า บาท สิบ บาท แล้วก็ตามด้วยนะครับจำนวนของเหรียญที่ไหลผ่านตัวเซ็นเซอร์ในแต่ละช่องนั่นเองครับ ในสภาวะปกติมอเตอร์ตัวนี้ยังไม่มีการหมุนครับ ในที่นี้เราก็จะทำการเสียใส่เหรียญค่าเอาไว้ ห้า บาท สิบ บาท หนึ่ง บาท สอง บาท ก็จะอยู่ภายในนี้นะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ ตัวหน้าจอ แอล ซี ดี ติดเรียบร้อย เราก็บิด volume ไปทางด้านขวามือนะครับ อ่ะ นะครับ ดังแป๊กนิดนึงนั่นแสดงว่าตัวบอร์ดเริ่มทำงานแล้ว แล้วเราก็จะทำการนะครับ ค่อยๆให้มอเตอร์นะครับนะทำการหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นจำนวนเหรียญนะครับที่ตกลงมาที่ช่องนะครับ ไหลผ่านในแต่ละช่อง สิบ บาทก็จะอยู่นะครับ ซ้ายสุดนะครับ ห้า บาทก็รองลงมานะครับ อ่า ตามด้วย สอง บาท แล้วก็สุดท้ายก็คือ หนึ่ง บาทนั่นเองครับ อ่า อันนี้ก็คือนะครับ หลักการทำงานของตัวเครื่องแยกเหรียญแบบชนิดจานวงกลมนะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญมันขึ้นไปครับ เราก็อาจจะเกลี่ยๆนะครับ ให้มันนะครับ ตกลงมาด้านล่างนะครับ เพื่อให้ตัวเหรียญนั้นผ่านที่ช่องคัดแยกนั่นเองครับ อ่า อ่า นะครับ เมื่อเราดูเหรียญจำนวนเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นหน้าจอ แอล ซี ดี ของเราเนี่ยนะครับ ทำการนับชนิดของเหรียญนะครับ ไปเรื่อยๆ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ นะครับ ขณะที่เครื่องทำงานไปเรื่อยๆครับ เราก็จะเห็นนะฮะ เหรียญตกลงสู่ช่องนะครับ ประจำหลักต่างๆนะครับ อ่า เราก็สามารถที่จะเห็นนะครับ การทำงานของตัว แยกเหรียญที่อยู่ด้านบนได้นะครับ นะครับ ครับหลังจากที่เราแยกมาสักพักหนึ่งนะครับเราดูที่หน้าจอครับอ่าทีนี้ก็จะเห็นว่าเหรียญห้านะครับค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตามด้วยเหรียญสิบนะครับก็เลยเหรียญหนึ่งบาทนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องมีการปรับค่าความเร็วนะครับให้มัน อ่า แมทกับตัวขนาดของเหรียญนะครับที่ใส่เข้าไปด้วยนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำงานในส่วนของตัว เครื่องแยกเหรียญอัตโนมัตินะครับแต่ว่าถ้าเกิดเหรียญมันเหลือจำนวนน้อยๆนะครับเราอาจจะต้องลดความเร็วลงนิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวเหรียญมันไหลลงช่องได้อย่างพอดีนะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเหรียญนะครับที่ตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถที่จะนะครับรับได้นั่นเองครับ เดี๋ยวลองใส่ตัวเหรียญเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ครับเวลาเราใส่เหรียญนะครับก็ให้เหรียญมันกองกองนะครับบริเวณด้านล่างของตัวนะครับถังที่บรรจุเหรียญนะครับเมื่อเราใส่เหรียญเรียบร้อยปุ๊บนะครับเราก็เปิดในส่วนของนะครับสวิตช์ ในการหมุนของตัวมอเตอร์นะครับ อ่านะครับก็ไหลลงมานะครับตามปกตินะครับ อ่าดูที่ตัวนะครับ ตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตามจังหวะนะครับของเหรียญในแต่ละชนิดที่มันนะครับไหลลงมานะครับในนี้เหรียญห้ามจะเยอะนิดนึงนะ ครับผม อ่านะครับ ครับผมนี่คือการทดสอบในส่วนของตัวเครื่องแยกเหรียญอัตโนมัติชนิดจานแบบวงกลมนะฮะโดยควบคุมด้วยใช้ Arduino Uno ในการควบคุมหลักนะครับแสดงผลผ่านหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสอง นะครับ ผมขอจบการนำเสนอนะเครื่องแยกเหรียญอัตโนมัติแบบชนิดจานวงกลมแต่เพียงเท่านี้ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ